หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ที่ ID ที่ 3 นะครับผมนะซึ่งก็ เป็น ID แห่งการที่ดวงดีใน 2 เดือนนี้เนาะซึ่งเปิดได้ใน 2 ตัวโคโรโบเรนเจอร์ด้วยเนาะใน 2 ตัวเทนกานะฮะแล้วก็ได้ของใน 2 เกียร์ อันนี้ด้วยนะครับผมนะรองเท้านะครับผมนะรองเท้าธาตุมืดรองเท้าบอสนี่แหละนะครับผมนะรองเท้าบูทนะครับผมเปิดได้นะฮะ <laughs> ซึ่งก็ดวงดีเฉยนะเดือนนี้แต่ว่าเดือนที่แล้วไม่ดวงดีนะเปิดไม่ได้บอสนั่นเองนะซึ่งถ้าได้บอสมืดมาโอ้โห ID นี้คงเก่งน่าดูเลยนะครับผมนะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไร นะครับผมนะเสียดายจากที่เดือนที่แล้วแล้วก็อ่ะ ก็ไม่เป็นไรคิดแบบ สู้ๆเข้าไว้ฮะ <laughs> มันก็ต้องมีได้บ้างไม่ได้บ้างเกลือบ้างไม่เกลือบ้างเนาะในส่วนของแต่ละ ID ของผมเนาะแต่ว่ามัน นะมันมาดวงดีรอบนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเกียร์ ธาตุมืดเกียร์นี่แหละรองเท้าบูทไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปหาในส่วนของตัว บอสมืดที่หลังก็แล้วกันนะID นี้นะครับผมนะก็ถ้าได้มาเมื่อไหร่ก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมปั้น max ปั้นมา ใช้แน่นอนนะปั้นแบบว่าร่าง9ดาว max เลยนะในสองตัว บอสมืดนะเดี๋ยวเอาไว้รอดูแล้วกันนะครับผมนะอาจจะเป็นช่วงโคตรแสงโคตรมืดมาก็ได้นะผมก็อาจจะเปิดตู้นั้นน่ะได้ก็ได้นะในสอง ID ที่3หรือไม่ก็เป็นช่วงแสงมืดเก่ามาก็ได้นะ มันอาจจะเอามาขายอีกก็ได้นะเพราะว่าตัวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับผมนะ ตัวเกมน่าจะ เห็นเล็งขายอะไรประมาณนี้ทันทีก็ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะครับผมนะเดือนหน้าไม่ก็ โคโลโบรอบหน้านะครับผมนะเดือนธันวาเนาะ หรือไม่ก็ช่วงปีใหม่นะครับผม ช่วงเดือนธันวามันก็จะเป็นอันนั้นอ่ะคริสต์มาสมาเนาะก็นั่นแหละ <laughs> อาจจะผมอาจจะเปิดได้ก็ได้นะเปิดสักรอบสองรอบอะไรก็ว่าไปนะฮะ <laughs> โอเคอ่ะเราอย่าเพิ่งพูดถึงไกลอะไรขนาดนั้นนะเราพูดถึงตอนนี้ กันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งอ่ะผมก็ได้มาเนาะใน2เกียร์นี้มาเนาะเกียร์รองเท้าบูทเนาะเกียร์ธาตุมืดนี่แหละผมก็ไม่รู้นะว่าจะใส่กับตัวอะไรดีนะครับผมธาตุมืดผมก็ ไม่ค่อยมีที่เป็นแบบว่าเป็นตัว damage จริงๆเลยนะครับผมนะก็เสียดายเสียใจอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ที่มาเปิด ได้ใน2 ID นี้นะครับผมนะ นี่นะครับผมธาตุมืดผมมีแค่นี้เองนะครับผมนะมีในของตัวนี่นะอะไรนะไอ โยมินะครับผม แล้วก็ตัวของไอไว้แล้วก็ตัวโคนี่สล็อตนะซึ่งยังไม่ได้ปั้นนะครับผมแล้วก็ตัวของ มูลหุ่นไล่กานะซึ่งก็ไอนี่มันเน้นเด่น ในส่ง ลำนำยกยวนเนาะ เนี่ยก็มีแค่นี้เองนะผมนะซึ่งก็ อ่ะมีไอไว้ที่ผมเคยปั้นแม็กคาไว้ก็เลยใช้ไอไว้นี่แหละนะครับผมนะใช้ไปก่อนผมก็ลองใส่ไปไว้นั่นแหละนะครับผมนะสักประมาณ 2-3 วันแล้วแหละเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะ ใส่มาให้ตัวไอไว้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีบ้างไหมใน2ตัว ในสองเกียร์ใน2เกียร์รองเท้ามืด ธาตุมืดนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมนะทั้งที่ PVP นะครับผมแล้วก็ลอง ในส่วนของ stage หลักธรรมดาดูก่อนนะโอเคว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมนะใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่มีโจมตีตัวแน่นอนนะ ใส่เกียร์ไม่มี โจมตีตัวแน่นอนอ่ะผมใส่เป็นเกียร์นี้แทนนะก็ไม่เป็นไรนะก็ พอได้แหละยิงได้อยู่นะครับผมนะแล้วก็น่าจะรุนแรงนะครับผมนะซึ่งก็ลองเล่นดูแล้วแหละรุนแรงจริงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันละกันนะใน2 ID ที่3นะครับผมนะคลิปนี้ก็เป็นร่าง hyper max นะ <laughs> ร่าง9ดาว max ผมมีแค่ ID หลัก ID เดียวนะครับผมนะใน2ตัวไอไว้นี่แหละนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังเปิดใน2ตู้ กาชาเกียร์นะผมนี่แหละรองเท้าบูทเนาะยังเปิดไม่ได้นะรองเท้าบูทเนี่ยก็ ตู้เพิ่มโอกาสมันยังไม่มีมานะใน2วันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมาแล้วแหละนะครับผมตอน4 โมงเช้านะไม่รู้นะว่าจะเป็นในส่วนของตัว อะไรมานะครับผมนะอาจจะเป็นคู่รองมาอีกก็ได้นะในส่วนตัวโคโลโบเรนเจอร์นะอาจจะเป็นคู่รอง เคียวกะคู่กับตัว มันชื่ออะไรนะ ฮิมาริก็ได้นะครับผมนะหรือแล้วก็อาจจะเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะไอตัว เคียวกะเอ้ไม่ใช่เทนกะแล้วก็ตัวไอ้นี่อ่ะไอ้น้องหัวเหลืองเหมือนกัน น้องชูชูนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะมาเป็นคู่ไหนมานะครับผมนะคู่เทพคู่หนึ่งแล้วก็คู่รองคู่อีกคู่หนึ่งนะครับผมนะก็ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่รอเปิด ยังอยากได้อยู่ก็สามารถรอเปิดได้เลยนะครับผมนะพรุ่งนี้เนาะก็น่าจะมานะครับผมนะเกียร์ก็เหมือนกันนะครับผมนะอาจจะเป็นรองเท้ามาอีกรอบก็ได้นะครับผมนะเกียร์รองเท้าบูทเกียร์ไอ้ธาตุมืดนี่แหละเกียร์บอสนี่แหละนะครับผมนะรอเปิดได้อาจจะมาเพิ่มโอกาสกับ7 ดาวชิ้นไหนนะครับผมหรือจะเป็น8ดาวชิ้นไหนก็รอเปิดได้เลยนะครับผมนะก็ผมก็รอเหมือนกันนะเพราะว่า ruby นี่นะครับผม ID 3 200 ruby นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเปิดหาเน้นให้มันได้เยอะๆนะครับผมนะในส่วนรองเท้าบูทนะครับผมนะซึ่งรองเท้าบูทเนี่ยเอาจริงๆนะ มันไม่ได้จำกัดจะใช้แค่ธาตุมืดธาตุเดียวนะมันใช้ได้แทบจะทุกธาตุเลยนะครับผมนะค่าดึงของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้เลยนะครับผมนะมีลดแร่นะครับผมนะเป็นค่าพื้นฐานที่โอเคเลยนะครับผมนะในส่วนของเกียร์ช่องกลางนะครับผมนะ ใช้ได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับผมใช้เป็นพวก ว่องไวหรือสายพลังก็ได้นะครับผมนะหรือสายไปพริบก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งมันก็เป็นเกียร์ธาตุด้วยนะเป็นธาตุมืดก็ใช้อัปเกรดธาตุนะอันนี้มันก็นั่นแหละนะพิเศษหน่อยถ้าจะใส่ธาตุมืดนะ <laughs> ผมก็เลยมาลองใส่ให้ไว้ดูนะครับผมนะ มีลด skill มีอัตราการหลบ skill แล้วก็ต้าน skill เนาะแล้วก็ในส่วนของ skill บวกนะก็เป็นเพิ่มพื้นที่การใช้ อะไรเนี่ยทักษะของพวกนะครับผมนะก็ทำให้ skill กว้างขึ้นนั่นเองเนาะเอาไปใส่ให้เอลซ่าก็ได้นะถ้าจะเน้นใช้ ให้กับ ตัวของอะไรนะไอ้ skill เพิ่มระยะการโจมตีการไอ้ skill อะ skill โจมตีนะครับผม ใช่ไหมเอลซ่าน่าจะใช้ได้ถ้าจำไม่ผิด นะครับผม ไหนดูดิ ได้จริงด้วยนี่นะครับผม <laughs> ซึ่งเอลซ่าก็ตัวค่อนข้างเก่านะ แต่ว่าผมก็ยังใช้อยู่นะ เพราะว่าผมไม่มีตัว reset อื่นๆนะ <laughs> เปิดไม่ได้นั่นเองพูดง่ายๆนะครับผมนะ โอเคอ่ะก็ตามนั้นนะครับผมรอเปิดได้เลยนะ ผมก็จะรอเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าผมมี200 ruby แล้ว เดี๋ยวมาเปิดลุยกันนะครับผม ก็เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจช่วยลุ้น ดูหน่อยละกันนะ ว่าผมจะได้อีกเพิ่มไหมรองเท้า บูทนะครับผมรองเท้าเกียร์รองเท้าไอ้บอสนี่แหละนะครับผมนะเกียร์8ดาวเกียร์ธาตุมืดนี่แหละนะครับผมนะ ซึ่งก็โอ้โหทำมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะ <laughs> ได้ใช้อัพกิ่งได้ใช้อัพกงอัพเกรดธาตุได้ด้วยนะครับผมนะ ไว้โชว์ skill หน่อยนี่ไงเปี้ยงดอกเดียวเกือบตายนะครับผมนะอัพเกรดธาตุมันแรงอย่างนี้นี่เองนะครับผม โอเคแล้วก็ปุ๊บไปโอเค2ดอกแตกนะโอเค ใช้งานน่าจะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะเรื่องของ damage นะแต่ว่าเรื่องของการ skill เนี่ยมันจะเข้าง่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะใน2ตัวไอ้ไว้ในคลิปนี้นะครับผมนะที่จริงก็มีแหละหรือว่าไม่มีวะ <laughs> จำไม่ได้นะครับผมนะ แต่ถ้ามีผมก็คงจะใช้กับตัวอื่นแหละอ๋อผมจำได้แล้วผมมีปืนนะปืนธาตุแสง ปืนในของคิซากิอ่ะเอ้ยไอดีนี้มันดวงดีเกียร์จริงๆว่ะ <laughs> เกียร์ดีๆเยอะจริงไอดีเนี้ย เกียร์ไอ รอบของอะไรนะ ไอ มันชื่ออะไรนะลืม ไมกี้อ่ะรอบไมกี้อ่ะ นั่นแหละมันได้นะครับผมนะ ลืมชื่อเรื่องว่ะ <laughs> ชื่ออะไรนะ โตเกียวรีเวนเจอร์นั่นแหละ มารอบ2นะครับผมได้นะขออภัยนะผมลืมชื่อจริงไม่ได้ดูนานนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะมันก็มาแล้วแหละเนาะทั้งภาค2ภาค3ผมก็ <laughs> ไม่ได้ดูนะครับผมดูแค่ภาคแรกนะผม เน้นดูภาคไทยนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็เลยนั่นแหละไม่ได้ดูภาคต่อนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่มีภาคไทยมาเนาะโอเคก็ตามนั่นแหละรู้เรื่องกันนะฮะ <laughs> หรือว่าบางเรื่องมันมีภาคไทยผมก็ยังไม่ได้ดูนะเพราะว่าผมเหมือนจะดูไม่ทันอ่ะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะอนิเมะมันมาเยอะจริงนะผมแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับผมนะคือมันก็นั่นแหละนะวงการอนิเมะก็ <laughs> มันมีเยอะจริงๆนะครับผมนะเรื่องใหม่ๆเรื่องเก่าๆอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปลองตี PVP เลยดีกว่านะครับผมโอ้โหถ้าผมพูดลิ้นพันไปหน่อยขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าผมพูดสลับปรับเปลี่ยนด้วยก็ขออภัยอีกเช่นกันนะครับผมเนาะ โอเคมาเดี๋ยวลองตีดูดี โอ้โหธาตุมืดไอ้บอสอิจฉาอยากได้เหลือเกิน <laughs> เฮ้ยผมเปิดไม่ได้อ่ะแต่ก็ต้องรอนะเดี๋ยวรอตอนนั่นแหละนะครับผมนะ อาจจะเป็นเดือนหน้าหรือไปก็ตอนโค้ดแสงโค้ดมืดมาก็ได้นะครับผมช่วงปีใหม่เนาะหรืออาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสผมอาจจะเปิดก่อนก็แล้วกันนะในส่วนของเกียร์คริสต์มาสหรือไปก็ตัวโคลาโบเรเจอร์นะครับผม ต้องรอดูนะว่า ID เนี่ยผมจะ ได้อะไรยังไงนะครับผม ก็ต้อง ลุ้นไปฮะลุ้นเรื่อยๆครับผมว่าแต่เจอใน2ตัว บาวไก่ทองเนี่ยน่าจะยิงไม่ถึงนะเดี๋ยวหาทีมง่ายๆกว่านี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือมันลีกค่อนข้างที่จะเริ่มรี แบบ คงที่แล้วไหมเริ่มรีแบบคงที่แล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธเนาะก็ น่าจะ แบบพวกเก่งๆเนี่ยน่าจะไปบนๆไปแล้ว ส่วนพวกแบบไม่ค่อยได้เล่นก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมนะ ก็ทีมนี้เป็นไงบ้าง ลองทีมนี้ดูแล้วกันนะว่าจะยิง บาวล็อกซัดได้บ้างไหม ซึ่งผมก็แน่นอนนะเน้นออกมาก็ตายแล้วก็ยิงสวนเลยก็ได้นะครับผมนะ มันก็ จะได้ยิงเข้าหน่อยนะครับผมนะ ก็เน้นออก skill 2ด้วยแหละนะ เพราะว่า skill 2ไอ้ไว้เนี่ยมันทะลุอมตะนะ เพราะฉะนั้นไอ้ไว้จ๋าช่วยยิงเก็บกวาดบาวล็อกให้หน่อยได้ไหม เฮ้ยนี่ไงยิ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 งหน่อยเฮ้ย ไอ้ไว้ผมอยู่ไหนเนี่ย นี่เห็นแต่ออก skill แรกเลยนะ ยังไง skill 2ไปแล้ว โอ้ก็ยิงโดนยิงได้อยู่นะ เอ้ย โอ้โหโดนอะไรเนี่ย โดนหยุด5วิ อันนี้ก็รอบนี้เป็น PVP หมุนเวียนด้วยเนาะ ก็เป็นธาตุน้ำนะครับผมคู่กับเสาของธาตุแสงนะ ก็จะอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ก็จะ เล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไอตัวของไอนี่แหละ PVP หมุนเวียนมันค่อนข้างที่จะโอ้ดูไหม เห็นไหม <laughs> อยู่เฉยๆก็โดนพลิกเลยพลิกได้เฉยเลยนะครับผมนะ ไอ้ยะสู้ไป โอ้โหสู้ไม่ได้เฉยเลย เดี๋ยวอีกสักทีมหนึ่งนะ ขอทีมแบบง่ายๆกว่านี้แล้วกันแม่ <laughs> ทีมนี้ดูเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเอาทีมนี้แล้วกันนะฮะ เมื่อกี้มันยากไปลองทีมนี้แล้วกัน ทีมนี้น่าจะง่ายหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเจอบาวล็อกด้วยนะครับผม ขอลองสู้กับบาวล็อกใหม่ดิ เชฟโซชัยของผมไอ้ไว้ช่วยยิงไปหน่อยไอ้นี่ไงยิงไปแล้ว ยิงไปอีกรอบยิงไปอีกรอบยิงไปอีกรอบ ไอ้ไว้ของผม ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้โดนหยุด5วินาที ไอ้ combo หยุด5วินาทีก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะ ไอ้ combo โล่เนี่ยผมว่าก็ยังกลางๆอยู่นะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมหรือว่ามันอะไรยังไงติด bug อยู่หรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่รู้นะว่าแก้หรือยังนะน่าจะแก้แล้วมั้งนะครับผมนะเพราะว่าเห็นมีไฟล์อัปเดตมานิดนึงนะครับผมนะ1 MB นะครับผมโอ้แพ้อีกแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ยิงสวนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย มาขออีกสักทีมหนึ่งแล้วกันโอ้หลีกล่วงเลยอีกสักทีมหนึ่งนะ จะยิงได้บ้างไหมเนี่ย ลองยิงดูนะครับผมนะลองตีดู สมไปอีกครับผมขอทีมง่ายกว่านี้หน่อยนี่ <laughs> โอ้อะไรว่าเจอทีมง่ายๆอยู่แต่ว่าก็แพ้เฉยเลยก็นี่แหละนะสาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในของ PVP หมุนเวียนนี่แหละมันก็อาจจะเจอบอทโหดมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะผม ถ้าเป็น PVP ธรรมดาเนี่ยบอทมันก็จะยังง่ายอยู่เนาะถ้าเป็น PVP หมุนเวียนเนี่ยคือจะโอ้โหดเกินนะครับผมบอท แบบว่า ranger เนี่ยค่อนข้างจะดูแบบว่าธรรมดา แล้วก็เกียร์ดูธรรมดาธรรมดามาก แล้วเกียร์ของเราเนี่ย ตัว ranger ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงโหดเปรี้ยเลย แต่ว่า ไปเจอบอทโหดมันก็โหดจริงนะ <laughs> ชนะยากจริงนะครับผมนะ PVP หมุนเวียนนี่แหละนะครับผมนะ โอเคไปส่งไปอีก อันนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวก็ได้นะ เอาเป็นไรเนี่ยเน็ต เอาเน็ตดับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคเน็ตผมมาแล้ว <laughs> อยู่เฉยๆไฟก็ดับนะครับผมนะ เน็ตก็เลยดับตามดับด้วยเลยครับผม แต่ผมไม่ดับนะฮะ โอเค โหเจอทีมตึงมากเลยเมื่อกี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวดีดูดิ ขอให้มีธาตุแสง พอจะยิงได้บ้างไหม โอเคสุ่มไปอีก โอ้ยขี้เกียจหาแล้วอ่ะผมเล่นกับทีมนี้แล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจสุ่มอะไรเยอะแล้วนะครับผมนะมา เดี๋ยวมันจะนานไปครับผม มาฮะแค่นี้ก็นานพอแล้ว <laughs> โอเคครับผมมาปล่อยตัวไอ้ไว้ไปครับผมนี่แล้วปึ๊บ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 ปล่อยไว้ฮะ โอเค ไปฮะ ตัวเทนกะ ID 3ผมก็นี่นะครับผมตามนี่เลย ใช้ได้ครับผม ใช้แทนตัว ไออะไรนะ พลาสติกนะครับผม เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันจะแบบยังไงอะไรยังไงฮะ มันดีหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมนี่ ยิงขีปนาวุธไป โดนพัดมาฮะ แต่ว่าตัว ranger เรา ไม่น่าจะตายหรือเปล่านะครับผมผมขอไม่ ใช้ item แล้วกัน ผมขอ no item แล้วกันนะ รอบนี้นะครับผม น่าจะสู้ได้อยู่ ส่วนตัวไอ้ไว้นะก็ skill มันค่อนข้างที่จะ โดนบังอ่ะ <laughs> ก็มองไม่เห็นนะครับผม โดนอดูบิสบังนะครับผม ฟาโล โดนบังนะโหตายครับผม ออกอันนี้นะไอ้ last attack นะฮะความสามารถในเปอร์ ก็ยิงสวนคือนะครับผม นี่ เห็นแต่หน้ากากลงนะ ก็พอจะยิงเก็บกวาดได้อยู่บ้างแหละเนาะ แต่ก็ไม่ดีกว่าที่คิดเลย ผมว่าไปใส่ตัวอื่นน่าจะโอเคกว่านะ เดี๋ยวผมจะ ลองใส่ ทดสอบใส่เกียร์ตัวนั้นตัวนี้ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมใน2ตัว ไม่ใช่สิใน2เกียร์รองเท้าบูทนะครับผมนะเกียร์ไอ้ธาตุมืดนี่แหละเกียร์บอสนี่แหละนะครับผมเดี๋ยว ใส่กับพวกตัวอื่นๆดูอาจจะมาใส่ตัวธาตุแสงก็ได้อะหรือไม่ก็มาใส่ตัวธรรมดาครับผมนะพวกไม้น้ำไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะผมคิดว่าผมจะ ลองไปเปลี่ยนกับตัวอื่นอยู่บ้างแหละนะครับผมนะอันไหนมัน perfect อันไหนมันพอได้เดี๋ยวผมก็จะ ลองแบบใส่อันนั้นดูไปสักพักดูนะครับผมนะสัก 2-3 วัน อันนี้อ่ะผมก็ใส่ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละนะใน2ตัวไอ้ไว้นะก็ดูดิมีคนมาตีบ้างไหม มีคนมาตีรอบเดียวเองนะนี่ ก็ ชนะอยู่บ้างนะครับผมอันนี้ก็ใส่อยู่นะ มีแพ้นิดนึงชนะนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ พอได้แหละเนาะถ้าจะใส่มันแบบว่า มาเป็นเกมตั้งรับนะฮะก็คงได้อยู่แหละนะครับผมนะ <laughs> โอเคเนาะ อ่ะก็ตามนั้นแหละนะเดี๋ยว ลองใส่ปรับเปลี่ยนดูแล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆอยากให้ผม ใส่กับตัวอะไร อะไรยังไงนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำผมได้นะในส่วนเกียร์ไอ้รองเท้าบูทนี่แหละนะผมเกียร์ธาตุมืดนี่แหละนะครับผมเกียร์ของบอสนี่แหละเนาะก็แนะนำกันไปได้นะใส่ให้กับตัวไหนดีนะครับผมทีมหลักๆผมก็ใช้ใน2 ranger ประมาณนี้แหละเพราะว่า ranger ผมมันน้อยจริงนะครับผมนะ มีก็มีแบบว่าแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับผมนะเพราะว่าผมดวงเกลือดวงซวยมากเลยใน2ตัว ranger นะก็เปิดไม่ค่อยได้นั่นเองแต่ว่าเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดได้เลยนี่ผมจำได้เนี่ยผมเปิดได้จริงนะนี่ปืนของคิสกินะครับผมรอบโตเกียวรีเวนเจอร์นี่แหละ แล้วก็ ไอเนี้ย7ดาวก็เปิดได้นะครับผม รอบนี้ก็เปิดได้ใน2เกียร์ นี่แหละนะครับผมแล้วก็คริสต์มาสรอบโน้นนะครับผมรอบก่อนปีก่อนก็เปิดได้นี้นะครับผมนะจันทาได้บ้างไหมไม่รู้แต่ว่าได้ไอ้นี้มาด้วยนะรอบ อะไรนะไอ summer เกียร์รอบ summer ผมเปิดได้อยู่อันนี้มันมาแบบรอบแรกนะจำได้รอบ2ก่อนนะเนี่ย ผมไม่ได้เปิดนะจำได้ <laughs> นะครับผมก็ตามที่เพื่อนได้เห็นนั่นแหละใครที่เพื่อนคนไหนที่ติดตามมาตั้งแต่นานๆเนาะก็จะรู้แล้วครับผมว่าผมได้อะไรยังไงบ้างนะผมในสองเกียร์แล้วก็ ranger เนาะในสองแต่ละ ID ต่างๆนั่นแหละนะครับผมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเล่นไอไว้เล่น ในสองเกียร์รองเท้าบูทนี่แหละมาใส่ให้มันคือใบคืออะไรยังไงใช้งานได้ดีหรือเปล่าเอาตามตรงนะถ้าจะเน้นเอามาใช้ยิง ธาตุมืดจริงๆอ่ะผมว่าถ้าผมมีโจมตีตัวแน่นอนแล้วก็ใส่เกียร์ ไอ้รองเท้าเนี่ยผมว่าน่าจะยิงสวนได้ดีอยู่นะแต่ว่านี่ผมไม่ได้ใส่เกียร์โจมตีตัวแน่นอนนะเพราะโจมตีตัวแน่นอนมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้กดผิดขออภัย <laughs> มันอยู่ตรงไอ อยู่ตรงของนี่นะผมปืน เดี๋ยวผมค่อยไปลองใส่ดูแล้วกันถ้ามัน work อะไรไงก็เดี๋ยว ใช้ไปเลยหรือถ้ามันไม่ work ก็อาจจะ ใส่กับตัวเลมไปเลยก็ได้นะครับผมนะส่วนเลมผมคาดว่าในอนาคตผมว่าจะทำเป็น9ดาว max อยู่นะเพราะว่า มันใช้งานได้ดีจริงนะผมว่าโอเคอยู่นะผมชอบด้วยแหละนะครับผมนะตัวของเลมนะครับผมเนาะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมพูดผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ของผมคอมเมนต์บอกของผมคอมเมนต์บอกผมได้เพิ่มเติมเลยนะครับผมนะแหม <laughs> พูดอะไรเนี่ยวนกันเรื่อยเลยโอเคขออภัยเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะฮะและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกันใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีจ้า